สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2568 กับดิฉันสรัญธร แก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ราคาทองคำที่ทะยานสูงเป็นประวัติการณ์กำลังสร้างคลื่นลูกใหม่ให้จีน โดยกระตุ้นความต้องการในภาคค้าปลีก ผลักดันปริมาณการซื้อขายในตลาดเซี่ยงไฮ้พุ่งสูงอย่างไม่เคยมีมาก่อน และนำไปสู่การออกคำเตือนจากทางการค่ะในช่วงที่ราคาผันผวน เกิดสัญญาณการเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงของการซื้อขายรายวัน และมีการเคลื่อนไหวที่เป็นประวัติการณ์ในสัญญาซื้อขายล่วงหน้าที่กำหนดราคาเป็นเงินหยวน โดยนักลงทุนต้องเผชิญกับความผันผวนจากสงครามการค้า ขณะเดียวกันเงินทุนก็ไหลเข้าสู่กองทุน ETF พุ่งสูงขึ้น กิจการค้าปลีกขยายตัว และส่วนต่างราคาทองคำในประเทศเมื่อเทียบกับราคาโลกขยายกว้างขึ้นเศรษฐกิจที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียและเป็นเป้าหมายหลักของความไม่พอใจของประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์มีอิทธิพลอย่างมาก เนื่องจากเป็นทั้งผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดและผู้ผลิตชั้นนำของโลก ตลาดกระทิงทองคำจะยังดำเนินต่อไปเป็นเวลานาน เนื่องจากชาวจีนต้องการป้องกันความเสี่ยงจากความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ เป็นมุมมองของแซมสันหลี นักวิเคราะห์จาก Commodity Discovery Fund ที่ประจำอยู่ในฮ่องกงโดยหลี่ชี้ให้เห็นว่าการคาดการณ์บางแหล่งชี้ว่าราคาทองคำอาจพุ่งขึ้นถึง $5,000 ต่อออนซ์ รวมถึงการคาดการณ์ระยะยาวจาก China International Capital Corp ธนาคารเพื่อการลงทุนที่เก่าแก่ที่สุดในจีน โดยหลี่กล่าวว่านักลงทุนต่างรู้ดีว่าเศรษฐกิจจีนกำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่ดีนักและด้วยภาษีศุลกากรจากสหรัฐสถานการณ์มีแนวโน้มที่จะแย่ลงไปอีกค่ะ ไปต่อกันที่บราซิลในฐานะประธานกลุ่ม BRICS ค่ะที่วางแผนแนวทางขับเคลื่อนกลุ่ม 4 ประการสำคัญ ขณะที่การเข้าร่วมของอินโดนีเซียถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญสู่ระเบียบโลกหลายขั้วอำนาจท่ามกลางการขยายตัวของกลุ่มนับตั้งแต่ปีที่แล้วศาสตราจารย์ฟาเบียโน มิวนิซุกจากมหาวิทยาลัยสหพันธ์แห่งริโอแกรนดูซูของบราซิลระบุว่ามี 4 วิธีที่บราซิลสามารถเสริมความเข้มแข็งให้กับ BRICS ในวาระดำรงตำแหน่งประธานได้ ประการแรกคือบราซิลตั้งเป้าที่จะทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยความขัดแย้งและส่งเสริมข้อตกลงต่างๆบนพื้นฐานการเคารพซึ่งกันและกันและการยอมรับความหลากหลายภายในกลุ่ม 2 คือบราซิลกำลังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการหารือเกี่ยวกับการพัฒนาโครงสร้างองค์กรของ BRICS 3 คือบราซิลคาดว่าจะผลักดันข้อริเริ่มของรัสเซียที่เริ่มต้นขึ้นในปีที่แล้ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการค้าขายในสกุลเงินท้องถิ่น และ 4 คือศาสตราจารย์มิวนิซุกได้ย้ำว่า ความเป็นผู้นำที่กล้าหาญของบราซิลในประเด็นต่างๆไม่ว่าจะเป็นปัญญาประดิษฐ์และเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งจะมีผลสำคัญค่ะโดยให้ความสำคัญกับแนวคิดที่ว่าข้อมูลควรได้รับการพิจารณาให้เป็นสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของสงครามการค้าที่ส่งผลต่อสินค้าของ Apple อย่าง iPhone ค่ะที่ Apple ต้องวางแผนย้ายสายประกอบการ iPhone ทั้งหมดที่ส่งไปยังสหรัฐจากจีนไปยังอินเดียท่ามกลางความตึงเครียดด้านการค้าระหว่างวอชิงตันและปักกิ่งตามรายงานของ Financial Times เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาค่ะประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ได้กำหนดอัตราภาษีศุลกากรครั้งใหญ่กับหลายประเทศโดยสินค้าจีนต้องเผชิญภาษีสูงถึง145% ซึ่งทรัมป์ให้เหตุผลว่ามาตรการเหล่านี้จะช่วยฟื้นฟูการผลิตภายในประเทศและแก้ไขความไม่สมดุลด้านการค้าขณะที่จีนตอบโต้ด้วยการกำหนดภาษีและข้อจำกัดการส่งออกของตัวเองตามรายงาน Apple ได้เร่งแผนการกระจายความเสี่ยงจากเดิมที่มีอยู่แล้วเนื่องจากสงครามการค้ารุนแรงขึ้นและในขณะนี้มีเป้าหมายที่จะเพิ่มการผลิต iPhone ในอินเดียเป็น2เท่าแม้ว่า Apple จะย้ายสายการประกอบบางส่วนไปยังอินเดียและเวียดนามแล้วแต่จีนก็ยังคงเป็นศูนย์กลางการผลิตหลักของ iPhone ทั่วโลกโดย Apple ได้ลงทุนในจีนมาเกือบ2ทศวรรษ เมื่อวานนี้ Financial Times รายงานอ้างแหล่งข่าวใกล้ชิด Apple ว่าหวังว่าจะย้ายสายการประกอบทั้งหมดไปยังอินเดียให้แล้วเสร็จภายในปีหน้าซึ่งจะส่งผลต่อ iPhone กว่า 60 ล้านเครื่องที่ขายในสหรัฐต่อปีค่ะ มาต่อกันที่จีนค่ะกับการเดินทางเยือน 3 ประเทศอาเซียนล่าสุดของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงทำให้ความสนใจกลับมาสู่ทะเลจีนใต้ท่ามกลางแถลงการร่วมที่เต็มไปด้วยความเชี่ยวชาญทางการทูตปักกิ่งกำลังส่งสารที่ชัดเจนว่าจีนต้องการจัดการความตึงเครียดและไม่ให้บานปลายพร้อมกับรักษาเข็มทิศทั้งทางยุทธศาสตร์ที่มุ่งไปที่ความร่วมมือและเสถียรภาพในภูมิภาคอย่างแน่วแน่แถลงการที่ออกร่วมกันกับฮานอยและกัวลาลัมเปอร์เน้นย้ำถึงการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติการยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศรวมถึงอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎหมายทะเลหรืออันคลอสและการหลีกเลี่ยงการยกระดับความขัดแย้ง ท่ามกลางการซ้อมรบระหว่างทหารสหรัฐและฟิลิปปินส์และความกังวลที่ยังคงมีต่อเจตนาของปักกิ่งการเยือนของสีจิ้นผิงเผยให้เห็นแผนการทูตที่มีความละเอียดอ่อนห่างไกลจากภาพการเป็นมหาอำนาจที่แผ่ขยายอิทธิพลโดยจีนกำลังส่งสัญญาณถึงความเต็มใจที่จะยอมรับกฎหมายระหว่างประเทศการแก้ไขข้อพิพาทอย่างเป็นรูปธรรมและวิสัยทัศน์แห่งความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันที่เคารพอาเซียนด้วยโดยปักกิ่งต้องการให้ข้อพิพาทในทะเลจีนใต้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมมีความสำคัญแต่ไม่ใช่ทั้งหมดของความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านขณะที่แถลงการร่วมจีนเวียดนามแสดงให้เห็นว่าทั้งสองฝ่ายต้องการจัดการความแตกต่างเพื่อส่งเสริมความร่วมมือ ในทำนองเดียวกันแถลงการร่วมของจีนมาเลเซียระบุว่าความร่วมมือทางทะเลเป็นเพียงเสาหลักหนึ่งในความเป็นหุ้นส่วนเชิงยุทธศาสตร์ที่ครอบคลุมเท่านั้นค่ะ ขณะที่สงครามการค้าระหว่างจีนและสหรัฐทวีความรุนแรงขึ้นประเทศตลาดเกิดใหม่ต่างตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากรวมถึงถูกบังคับให้ต้องเลือกข้างไกลๆแต่บางประเทศโดยเฉพาะอาเซียนกำลังเดินเกมในทิศทางใหม่ก็คือเลือกยืนด้วยขาตัวเองประเทศอาเซียนรวมถึงมาเลเซียต้องเจรจากับสหรัฐเพื่อหาจุดลงตัวที่เหมาะสมอ่องเคียนหมิงซึ่งเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการค้าระหว่างประเทศและอุตสาหกรรมของมาเลเซียระบุว่าในเวลาเดียวกันก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำงานกับประเทศอื่นไม่ได้ไม่ใช่เพื่อเล่นงานสหรัฐแต่เพื่อประโยชน์ของเราเองหลังจากที่อาเซียนเป็นหนึ่งในภูมิภาคที่เปราะบางที่สุดต่อผลกระทบจากสงครามการค้าโลก ธนาคารโกลแมนแซกปรับลดประมาณการการเติบโตของประเทศตลาดเกิดใหม่ในเอเชียโดยระบุว่าเศรษฐกิจขนาดเล็กที่พึ่งพาการส่งออกมากจะได้รับผลกระทบมากที่สุดจากการปั่นป่วนด้านภาษีการคาดการณ์ GDP ของเวียดนามในปีนี้ถูกปรับลดลงเหลือร้อยละ 5.3 จากเดิมที่ประมาณการที่ร้อยละ 6.5 ขณะที่มาเลเซียถูกคาดว่าจะเติบโตเพียงร้อยละ 3.8 ลดลงจากร้อยละ 4.7 และไทยเพียงร้อยละ 1.5 จากเดิมร้อยละ 2.7 ตามรายงานของ Goldman Sachs ประเทศในอาเซียนกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักในวันที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศวันปลดปล่อยซึ่งเป็นการเริ่มต้นจัดเก็บภาษีนำเข้าระดับสูงกับประเทศต่างๆซึ่งหลังจากระยะผ่อนปรนชั่วคราว 90 วันที่กำหนดอัตราภาษีเพียงร้อยละ 10 หมดลงประเทศเหล่านี้ยกเว้นจีนจะถูกเก็บภาษีนำเข้าสูงถึงร้อยละ 49 ค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ 5 ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ